ข่าวดีสำหรับผู้เล่นเกมชาว พี ซี วันนี้ Valve ผู้สร้างเกม Half-Life และแพลตฟอร์มร้านค้า Steam มีเซอร์ไพรส์มาให้กับเราแล้วทาง Valve ได้ประกาศเปิดตัวฮาร์ดแวร์ใหม่ในตระกูล Steam พร้อมกัน สาม ชนิด ซึ่งเป็น Steam Machine Steam Frame และ Steam Controller ทั้งหมดจะเริ่มจัดส่งถึงมือผู้เล่นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Steam Machine กลับมาอีกครั้งในรูปแบบกระทัดรัด Steam Machine กลับมาอีกครั้ง แต่ก็มีการปรับปรุงและพัฒนาใหม่ๆ ทำให้เครื่องนี้มีประสิทธิภาพและความสามารถที่ดีขึ้น มีระบบปฏิบัติการ SteamOS ที่ถูกปรับแต่งเพื่อเหมาะสมกับการเล่นเกม Steam บนจอใหญ่ และยังใช้ Proton เพื่อเล่นเกมระบบปฏิบัติการ Windows ด้วย ตัวเครื่องมีดีไซน์ทรงลูกบาศก์ขนาด หก นิ้วที่กระทัดรัดและเงียบใส่ใต้ทีวี หรือวางบนโต๊ะได้สบายๆ มีความแรงที่มากขึ้นกว่า Steam Deck ถึง หก เท่า และมีความจุ เอส เอส ดี ที่สามารถเลือก สอง โมเดลได้คือ ห้าร้อยสิบสี่ จี บี และ สอง ที บี มีช่องใส่ microSD ทั้งคู่ สเปคของ Steam Machine มีคุณสมบัติดังนี้ ซี พี ยู Semiconductor เอ เอ็ม ดี Zen สี่ หก สี่ สิบสอง ที สูงสุด สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ สามสิบ ดับเบิลยู ที ดี พี จี พี ยู Semiconductor เอ เอ็ม ดี Radeon สาม ยี่สิบแปด K สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์ Max หนึ่งร้อยสิบ ดับเบิลยู ที ดี พี รองรับ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วย เอฟ เอส อาร์ และ Ray Tracing RAM สิบหก จี บี ดี ดี อาร์ ห้า แปด จี บี จี ดี ดี อาร์ หก วี อาร์ เอ็ม DisplayPort หนึ่งจุดสี่ สูงสุด สี่ เค สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ หรือ แปด เค หกสิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ FreeSync เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ สูงสุด สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ FreeSync ซี สี่ Ethernet หนึ่ง จี บี พี เอส ยู เอส บี ซี สิบ จี บี พี เอส สามจุดสอง Gen สอง สี่ เอ็กซ์ ยู เอส บี สอง เอ็กซ์ ยู เอส บี สาม ด้านหน้า สอง เอ็กซ์ ยู เอส บี สอง ด้านหลัง การเชื่อมต่อ สอง สอง Wi-Fi หก อี เสาสัญญาณ บี ที เฉพาะ Steam Machine ยังมีแถบไฟเลทที่สามารถปรับแต่งได้เพื่อแสดงสถานะต่างๆของระบบ และจะมาพร้อมกับ Steam Controller รุ่นใหม่ ซึ่งมีวิทยุ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ในตัวสำหรับเชื่อมต่อจอย และสามารถใช้จอยเพื่อเปิดเครื่องได้เลย Steam Controller จอยรุ่นใหม่พัฒนาต่อยอดจาก Steam Deck Steam Controller รุ่นใหม่นี้เป็นจอยขนาดใหญ่เต็มรูปแบบที่รองรับ Steam Machine Steam Frame Steam Deck และ พี ซี อื่น ๆ ที่รันแพลตฟอร์ม Steam ได้จุดเด่นคือ Well Design โดยใช้ Steam Deck เป็นต้นแบบทำให้มี trackpad ทรงสี่เหลี่ยมที่อยู่ใต้แกน Analog ทั้งสองข้าง ซึ่งสามารถใช้เล่นเกมที่ไม่รองรับจอยได้ดียิ่งขึ้น จอยใช้ Analog แบบ Magnetic Thumbsticks รุ่นใหม่ที่แม่นยำและตอบสนองดีขึ้น มีปุ่มด้านหลังสองปุ่มที่ตั้งค่าได้อิสระ และมีปุ่ม Steam คิว เอ เหมือนบน Deck มีเซ็นเซอร์สัมผัส คือ Capacitive ที่ grip ซึ่งคาดว่าจะใช้ในการเปิดปิดระบบ gyro Steam Controller นี้รองรับการเชื่อมต่อถึง สาม แบบคือ Bluetooth ยู เอส บี ซี และระบบการเชื่อมต่อไร้สายมาตรฐานเฉพาะของ Valve ซึ่งมี latency ต่ำและเสถียรกว่า Bluetooth มีแบตเตอรี่ใช้งานได้นานกว่า สามสิบห้า ชั่วโมง Steam Frame แว่น VR Standalone ที่เล่นได้ทั้งคลัง Steam Steam Frame เป็นแว่น VR แบบ Standalone ที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับ พี ซี แต่ก็มีประสิทธิภาพและความสามารถที่ดีมีระบบปฏิบัติการ SteamOS และใช้ ซี พี ยู Snapdragon ซึ่งไฮไลท์เด็ดคือรองรับทั้งเกม VR และเกมที่ไม่ใช้ระบบ VR ทำให้สามารถเล่นเกมในคลัง Steam ของเราได้ทั้งหมด แว่นมีน้ำหนักเบาเพียง สี่ร้อยสี่สิบ G และมีสเปคภายในดังนี้ ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen สาม ซี เอ็น อาร์ หกสิบสี่ RAM สิบหก จี บี Unified พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี และ หนึ่ง ที บี รองรับขยายความจุด้วย microSD ทั้งคู่ จอภาพ เลนส์แพนเค้กจอซีคู่ความละเอียด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ x สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ต่อข้าง Refresh Rate เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Field of View โฟเซลสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ องศา Tracking กล้องภายนอก สี่ ตัวและกล้องภายใน หนึ่ง ตัวสำหรับ Eye Tracking Steam Frame มาพร้อมกับ controller เฉพาะที่รองรับ หก ดี เอฟ ไอ เอ็ม ยู Finger Tracking และ Haptics ตัวจอย มีปุ่มเทียบเท่าจอยเกมปกติ และสามารถใช้งานได้นานถึง สี่สิบ ชั่วโมง ฮาร์ดแวร์ทั้ง สาม ชิ้นนี้จะเริ่มทยอยจัดส่งในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ในภูมิภาคที่ Steam Deck วางจำหน่ายอยู่แล้ว รวมถึงภูมิภาคที่ Comodo ตัวแทนของ Steam ให้บริการด้วย เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่และน่าตื่นตาตื่นใจจะเห็นว่าฮาร์ดแวร์ของ Steam จะประสบความสำเร็จอย่างไรในครั้งนี้ และราคาของเครื่องจะเป็นเท่าไหร่กันนะ อย่าลืมติดตามข่าวสารต่อไปนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นเกม พี ซี คงต้องเตรียมตัวไว้แล้วว่าจะเป็นเจ้าของเครื่องใหม่ๆของ Steam ได้หรือเปล่า และคุณคิดว่าฮาร์ดแวร์นี้จะมีผลกระทบต่อตลาดเกม พี ซี อย่างไรบ้าง มาพูดคุยกันในกลางคอมเมนต์ดูสิครับ